หลังจากที่ผมได้นั่งดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกันนะครับคุณผู้ชมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้นี่ฟอร์มนักเตะมันไม่ค่อยดีเลยนะครับผมก็ท่านเซอร์บอกเลยว่ารับไม่ได้จริงๆก็เลยก็ต้องกลับมาในซีซั่นที่สามนี้นะครับก็จะไปก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม fc 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United ซีซั่นที่สาม part ที่หนึ่งนะครับและก่อนที่จะไปรับชมไม่ลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปให้ถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดก็อย่ารบกวนนะกดให้ผมด้วยนะครับเอาละครับหลังจากที่เรานั่งดูบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาบอกเลยว่านักเตะแมนยูตอนนี้แย่มากๆเลยนะครับผมก็ท่านเซอร์บอกไม่ไหวละขออนุญาตกลับมาซีซั่นที่สามนะครับผมซีซั่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ก็จะได้คุณผู้ชมแฟนผีของเราเนี่ยจะได้ดูบอลกันได้อย่างมีความสุขนะครับผมเครียดๆจากบอลจริงก็มาดูกันที่ช่องผมเลยครับผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกน่าจะมีความสุขกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมในซีซั่นที่สามนี้เรามาสรุปซีซั่นที่สองก่อนเลยนะครับผมว่าเราได้ถ้วยอะไรกันบ้างนะครับผมก็พรีเมียร์ลีกครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ เอฟ เอ ครับก็เอ้ยอันนี้ Community Shield ก็ได้ชนะเลิศมานะครับ เอฟ เอ ครับก็ชนะมาคาราบาวครับก็ชนะมานะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเป็น ยู ซี แอล นะครับที่ได้มาก็บอกเลยว่าเราได้ถ้วยกันครบเลยก็ซีซั่นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีชิงสโมสรโลกหรือเปล่านะครับก็ถ้ามีก็น่าสนใจนะครับผมว่าเราจะได้ถ้วยหรือเปล่านะครับเอาละครับคุณผู้ชมซีซั่นใหม่ได้เริ่มกันขึ้นมาแล้วนะครับมาดูครับว่าปีนี้นี่บอร์ดบริหารเราต้องการอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับในปีนี้ครับผมสิ่งที่เขาต้องการก็คือชนะพรีเมียร์ลีกให้ได้แล้วก็ชนะ เอฟ เอ ครับให้ได้นะครับในความสำเร็จครับ เอฟ เอ ครับนะครับผมก็ไอ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องการถ้วยเหมือนกันครับโหอย่างเดือดว่ะแล้วก็ Youth Development อันนี้ก็คือชุดเด็กนะครับผมก็คือให้เซ็นนะครับผมเด็กขึ้นมาประมาณสองคนนะครับแล้วก็ให้เซ็นนักเตะอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมแล้วก็ brand exposure นะครับผมอันนี้นี่บอกว่าให้ชนะสิบเกมติดนะครับแล้วก็ในระยะยาวนะครับในสามซีซั่นให้เซ็นสี่นักเตะนะครับผมที่เป็นนักเตะระดับโลกเข้ามานะครับเชียร์เดือดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ Financial นะครับผมให้เอ่อในซีซั่นเดียวนะครับผมให้เซ็นนักเตะสามคนที่เป็นนักเตะตัวจริงเข้ามานะครับโอ้ให้เซ็นนักเตะตัวจริงแล้วก็เหมือนประมาณแบบว่าขายนักเตะออกไปให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านด้วยครับ อะไรครับเนี่ยและซีซั่นนี้ครับผมตอนนี้เรามีเงินอยู่ สอง ร้อยสามสิบสาม ล้านนะครับผมในการซื้อนักเตะนะครับคุณผู้ชมอยากดูใครนะครับผมที่เป็นนักเตะต้องบอกว่าเป็นนักเตะตัวจริงแล้วกันคุณผู้ชมลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมตอนนี้นี่บอกเลยว่าทีมเรานี่ที่เป็นตัวจริงนี่ก็เดือดมากแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเอาใครลงมาแทนเลยนะครับคุณผู้ชมอยากดูใครก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะผมอยากหานักเตะเนี่ยมาแทนเดียโก้ดาโลมากเลยเป็นนักเตะ top ๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจใครก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมผมจะตัดใจนะครับผมในซีซั่นนี้ครับผมจะขายบูโน่ออกไปนะครับผมเพราะว่าบูโน่อายุ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหากองกลางตัวเทพเข้ามาคนใหม่เข้ามานะครับผมเพื่อที่จะมาทำเกมให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ผมก็เดี๋ยวผมจะใส่บูโน่ลงไปในตลาดเลยแล้วกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมและทางเชลซีครับผมยื่นซื้อบูโน่มานะครับในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจรจานะครับสำหรับบูโน่เนี่ยผมมองว่าถ้าเอาตึงๆเลยนะผมได้ว่าน่าจะได้เกินสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบล้านเดี๋ยวเราลองไปเจรจากันเลยครับเพื่อจะได้หานักเตะกองกลางคนใหม่เข้ามาที่จะเอามาแทนบูโน่ได้ไปครับลองดูเชลซีอยากได้ใช่ไหมแบบนี้ต้องโกงนิดหน่อยละกัน มาครับผมสำหรับบูโน่ยื่นมาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านมันไม่ได้อยู่แล้วนี่เลย สองร้อยสามสิบล้านสำหรับบูโน่เฟอร์นันส์โอเคปะ เขาบอกว่าไหวที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านครับ ไม่ได้ไม่ได้ อย่างน้อยต้องสองร้อยครับเนี่ยเอาไปสองร้อยสิบห้าล้านแล้วกันลดมาให้ครึ่งลดลดมาให้สิบห้าล้านแล้วโอเคจัดไปปะ เขาบอกว่าไหวสุดๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านครับไม่ได้ครับอ่ะราคาสุดท้ายเลยสำหรับบูโน่ สองร้อยล้านจะเอาไม่เอาแค่นั้นแหละ โอเคไม่ไหวก็ไปครับแค่นั้นแหละ เอาละครับคุณผู้ชมและต่อไปครับผมเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับคุณผู้ชมไปฮะเวสต์แฮมโอ้โหยื่นทุ่มซื้อมาขนาดนี้เดี๋ยวเราลองเจรจาครับว่าจะดึงได้ถึงสองร้อยล้านหรือเปล่าไปครับ เวสต์แฮมรวยมาจากไหนวะเนี่ยเอาละครับผมราคาแรกครับสองร้อยสิบล้านครับเอาเป็นราคาที่ยื่นให้เชลซีไปก่อนเลยครับสองร้อยสิบล้าน เขาบอกว่าไหวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านครับผมไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆครับยังไงอย่างน้อยก็ต้องสองร้อยล้านครับอ่ะราคาสุดท้ายอยากได้บูโน่เอามาสองร้อยล้านโอเคปะเขาบอกว่าไหวสุดๆหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านครับ ยังไงบูโน่ก็ต้องสองร้อย สองร้อยเท่านั้น โอเคจบ อยากได้ก็เอาไปสองร้อยล้านเยี่ยโคตรแพง ยังเดือนสองร้อยล้าน เอาละครับคุณผู้ชม pre-season ครับผมเราจะไปที่อเมริกากันนะครับเพราะว่าเราจะได้เจอทั้งเรอัลมาดริดนะครับผมยูเว่ด้วยนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทีมใหญ่นั้นดอร์ทมุนด์บอกเลยว่าเดือดๆครับไปฮะ เอาละครับผมแล้วก็ไปแล้วสำหรับบูโน่เฟอร์นันส์นะครับ โอเคฮะขอบคุณนะครับผมที่ คอยอยู่กันที่สโมสรมาตลอดครับ แล้วไปเวสต์แฮมซะด้วยแล้วเวสต์แฮมแม่งกล้าทุ่มซื้อสองร้อยล้านเฮ้ยโคตรเดือด เอาละครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะบูโน่ขอบคุณมาก เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้ครับผมทำให้ทีมเราครับมีเงินซื้อนักเตะเข้ามา สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านครับโอ้โหบอกเลยว่าเดือดเดือดเงินโคตรเยอะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมและนักเตะที่ผมจะดึงเข้ามาแทนนะครับผมเฟเดริโก บัลเวร์เดนะครับผมนักเตะเบอร์แปดนะครับแล้วก็จะมารับเบอร์แปดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอดีเลยนะครับผมถือว่าเป๊ะๆเลยไปฮะเดี๋ยวเราไปเจรจากันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย let's go มาครับเริ่มเจรจากันเลยครับผมมองว่านักเตะคนนี้น่าจะได้สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบล้านได้นะสวัสดีครับอันเช่ ขออนุญาตซื้อตัวนักเตะหน่อยครับเอาละยื่นไปราคาแรกเลยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านก่อนเลยแล้วกันครับผมสำหรับเฟเดริโก บัลเวร์เดเขาบอกว่าขอหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านละกันเออนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านราคาสุดท้ายครับโอ้โหถูกกว่าถูกกว่าบูโน่นะห้าสิบล้าน โอเคป่ะ จัดไปเย้ได้แล้วครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านสำหรับเฟเดริโก บัลเบอร์เดครับ อายุยี่สิบเจ็ดเอง เอาละครับถึงเวลามาคุยกันเรื่องค่าเหนื่อยเลยครับบอกเลยว่าค่าเหนื่อยน่าจะสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับเอาละคุณผู้ชมนักเตะต้องการเป็นตัวจริงฮะได้เลยครับจัดไปสัญญาสี่ปีได้เลยครับโอเคเอาสัญญาสี่ปีก่อนละกันนะครับไม่ใช่ค่าฉีกสัญญาครับโอเคตอนนี้ฮะได้รับกับทางเรอัลมาดริดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับโอ้โหฝั่งเรานี่อย่างน้อยก็ต้องมี สามแสนห้าหมื่น ครับแล้วก็ signing bonus นี่เอาไปเลยครับล้านสองแล้วกันโอเคเพื่อเป็นการเซ็นสัญญาโอเคไหมเขาบอกว่าได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ โอ้โหตัวนี้อย่างน้อยก็ได้ถูกกว่าแล้วมาดริดสองหมื่นก็โอเคฮะ โคตรสูงเลยค่าเหนื่อย เอาละครับผมยินดีต้อนรับครับผมเฟเดริโก บัลเวร์เดครับ นักเตะกองกลางจากเรอัลมาดริดครับมุ่งสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะที่จะมาแทนบูโน่ครับ ขายบูโน่ไปสองร้อยล้านอ่ะโคตรคุ้มอ่ะอายุสามสิบเอ็ดขายได้สองร้อยล้าน เอาละท่านเซอร์บอกว่าเดี๋ยวจะปั้นให้โหดยิ่งกว่าบูโน่เลยจัดไปครับ นี่ครับแล้วก็รับไปเลยครับผมเบอร์แปดครับ นี่แหละฮะตัวแทนพอดีเลยฮะเป๊ะๆ และนักเตะของเราตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเดือดเดือดใช้ได้นะครับผมหลังจากที่มีบัลเวร์เด้เข้ามานะครับโอ้โหโคตรโหดกระโดดยิงและตอนนี้นะครับผมกัปตันผมมอบให้ดาวิดเดเกอาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมรับหน้าที่กัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมและเป็น goalkeeper ด้วยโคตรเดือดครับแล้วก็ผมมองว่าตอนนี้เดเกอาเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยนะว่าควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับผมว่าตอนนี้เดเกอาเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้วนะครับหรือว่าอยากให้เล่นต่อไปยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันแล้วก็ถ้ามีใครแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันครับผมว่ามีโกคนไหนที่เราจะเอามาเป็นระดับเทพๆโหดๆบ้างนะครับเอาละครับคุณผู้ชมและหนึ่งเกมในวันนี้นะครับเพราะว่า pre-season จะมีทั้งหมดสามเกมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแค่หนึ่งเกมนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเปิดคลิป part แรกนะครับผมให้คุณผู้ชมได้คอมเมนต์ว่าอยากดูนักเตะคนไหนที่จะซื้อใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผม ก็ไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก่อนเกมครับคุณผู้ชมมาในวันนี้ดอร์ทมุนด์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะครับกองหน้าเป็นนิโก้ครับกองกลางเป็นยูเดนบรันนะครับตัวรับมีซับบิเซอร์จับคู่กับอาเนมชะนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับปีกขวาวาเลนปีกซ้ายเป็นอาเดยมี่ฮะกองหลังอันตอนจับคู่กับช็อตเทอร์เบคครับแบ็คขวาไควอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นบาสบายนี่ครับและโกเป็นโกเบลนะครับ tactical preset มาในแบบติกิตะกะครับผมจ่ายบอลกันอย่างรวดเร็ว key defense มีสามคนครับผมเมียเนมิชะนะครับผมแล้วก็ช็อตเทอร์เบคแล้วก็อันตอนครับเคียงแท็กก็จะมีมาเลนกับอาเดเยมี่นะครับและส่วนนักเตะของเรานะครับคุณผู้ชมขอลองชุดนี้ก่อนเลยนะผมชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับผมว่าซีซั่นนี้จะเป็นยังไงครับเมื่อเปลี่ยนเป็นเฟเดริโก บัลเบเดเข้ามาแล้วนะครับผมเจออยู่กันที่เอ่อ Dignity Health Sport Park นะครับผมที่สหรัฐอเมริกาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ มาครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมซีซั่นที่สามแล้วครับผมแล้วก็เป็นเกมแรกของเฟเดริโก บัลเบเดครับผม pre-season เกมแรกครับ ไปฮะเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าครับผมว่าฟอร์มจะเป็นยังไงครับผม สำหรับนักเตะชุดนี้บอกเลยว่าเดือดๆทั้งนั้นโคตรโหดไปครับเลย เดี๋ยวนี้ลงมาต่อนี้บอลมาที่โคพาเมอร์แล้วแทงมาต่อนี้สวยครับบอลดึงฮาคิมิฮาคิมิจ่ายขึ้นมาต่อครับบอลที่โคพาเมอร์พาเมอร์ไหลมาอยู่นี้มาที่ยกเล่นจริงลูกนี้ติดแล้วก็ซ้ำอีกลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหเอาใหม่ฮะได้อยู่เจ้านี้ได้อยู่แทงขึ้นมาสวยแล้วบอลมาแล้วเจนิแฟงกี้เดยองเดยองอยู่นี่มาตบมาต่อแล้วก็การโชว์ยิงลูกนี้ก็ติดครับยังไม่ได้แล้วเอาใหม่ครับผมเจ้านี้บอลมาถึงเฟเดโก้ปาวเด้ปั่นซ้ายลูกนี้ก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ บอลมาถึงเจ้านี้ได้อยู่ครับแทงลงมาต่อแล้วก็ขึ้นมาต่อยกเลสมาถึงในการาโชครับแต่การโชมาเองแล้วเจ้านี้การาโชมีความเร็วการาโชมีความเร็วแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับแล้วบอลอยู่นี่เปิดที่ขึ้นมาก็ก็ โยกเลสโคไปต่อแล้วก็ลูกนี้ก็ไม่มีใครซ้ำครับ อ่าบอลมาถึงเดยองครับเดยองแทงมาต่อเฟเดโกบาเบ้บาเบ้จ่ายมาต่อจากนี้ข้างล่างได้อยู่ครับไปฮะโยคเลสมาแล้วโยคเลสจากนี้ยิงแล้วกันลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะโอเค มาแล้วครับผมลูกแรกฮะ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมรับบอลมาแล้วก็วิ่งมาจังหวะนี้เร็วๆแล้วก็ ซัดครับจังหวะนี้เรียบร้อยเลยฮะ
He holds off the challenge.
เราตกมาต่อนี้ได้อยู่ครับบาเบ้มาถึงจังหวะนี้บอลมาถึงการาโชแล้วบาเบ้มองมาแล้วจังหวะนี้แล้วยกข้ามมาครับสวยแล้วบอลยกมาต่อนี้ได้อยู่มาแล้วแล้วก็ยิงเลยลูกนี้โอ้โหไม่ได้แล้วก็การาโชอีกทีก็ไม่ได้ครับโอ้โห ค่อยๆหาช่องกันไปครับ
So one minute of stoppage time, that's what the officials have said.
บอลนี้ได้อยู่ฮะโยคเลสยกมาต่อนี้บอลมาให้ที่ได้ของการาโชการาโชดึงต่อแล้วบอลนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็นไงฮะเข้าทำอย่างสวยงามครับ โอ้โหงดงามจริงๆ โอ้เนี่ยบอลจะนี้ฮะโยคเลสยกมาต่อมาที่การาโชแล้วการาโชตบมาต่อจากนี้ให้โยคเลส
Which then makes
โอ้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหคมๆฮะ
so much easier. That's good play from him.
โคตรโหด บอลมาถึงที่การาโชการาโชดึงมาจากนี้ค่อยๆครับแล้วก็โอ้โห
Final half hour.
ดูดิฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับการจ่ายบอลนะแล้วบอลมาถึงตรงนี้ได้อยู่แล้วเดยองยกข้ามมาต่อนี้ได้อยู่ฮะได้อยู่เจ้านี้แล้วยกให้จริงตรงนี้โอ้โหก็ติดครับยังไม่ได้ ไหลมาต่อที่เป็นมาเล่นครับ เดี๋ยวมาเล่นจ่ายมาถึงตรงนี้แล้วก็ยิงไกลลูกนี้กาโอเคปัดได้ครับ แล้วบอลยังมาต่อบอลยังมาต่อตรงนี้บอลยังมาต่อยังไม่จบยังไม่จบเจ้านี้เดลิทเข้าสวย โอเค
Danger
แล้ว บอลนี้ฮาคิมี่ครับไปแล้วครับใช้ speed sprint ตัวเองครับแทงขึ้นมาเลยครับเจ้านี้ได้อยู่ แล้วบอลได้มาต่อบอลมาให้ที่ได้ของโยคเรสเจ้านี้เออคือได้อยู่สวยมีช่องอยู่เจ้านี้แทงมาต่อครับสวยฮะแล้วบอลนี้แฟรงกี้เดยองเดยองมาแล้วเดยองนี้ยิงเรียบร้อยสามศูนย์ โอ้โหเป็นไงลูกสวนเจอลูกสวนเข้าไป
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball
นี่ครับบอลเจนี้ครับผมแฟรงกี้เดยองบอกวิ่งมาสบายๆเลยครับ แล้วก็
his hands is so quick.
ยิงซะ
And when he gets onto it, he decides to go for power.
โอ้โห ไบเออร์มาต่อดีครับบอบบี้ไซวิเซอร์ครับไบเออร์อีกที เราต้องค่อยๆกันตรงกลางไว้ค่อยๆกันตรงกลางไว้เจ้านี้ แล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โหเดกายังเอาอยู่ครับ และก็หมดเวลาครับผม แมนยูชนะดอร์ทมุนด์ด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับ
Well, it was a very sharp performance, wasn't it?
โอ้โห ฟอร์มยังดีอยู่ฮะยัง ดีอยู่ท่านเซอร์
I was particularly impressed with their play going forward.
บอก เป็นไงล่ะ
Really lively, almost
ฟอร์มมาต่อเนื่อง ครับ
at times. The result was never much in doubt, if I'm honest.
เกมนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้งได้มา สาม ลูกนะครับ ส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสอง ครั้ง แท็กเกิล สี่สิบเก้า ครั้งชนะไป สิบสอง ครั้งนะครับ เลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็ไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากให้ผมซื้อใครก็ลองคอมเมนต์กันไปที่ด้านล่างนะครับผมนักเตะที่ต้องการตอนนี้คือตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมที่จะมาแทนเดียโก้ดาโลครับก็มีชื่อใครที่เป็นตัวเทพๆก็ลองคอมเมนต์กันไว้ละกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปครับรบกวนครับเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับบอกเลยว่าที่ซีซั่นสามเกิดขึ้นมาได้นี่เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของจริงเนี่ยครับที่ว่านักเตะมันเล่นกันไม่ดีก็ขัดใจท่านเซอร์บอกก็เลยจัดให้แล้วกันนะให้คุณผู้ชมให้แฟนผีได้มีความสุขนะครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ